สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการกันนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางด้าน เซียนบอลตัวจริงหรือว่าสถานีลูกหนังเนี่ยเป็นเจ้าเดียวกันนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าไม่สบายนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับหาย <laughs> เสียงหายบ่อยนะครับช่วงนี้นะครับไม่ค่อยสบายนะครับรู้สึกว่าทำทำซินจะไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้นะครับทางด้านเรอัลเบติสนะครับนำเสนอคู่นี้ครับเรอัลเบติสเปิดบ้านรับการเยือนของกรานาด้านะครับสัญลักษณ์มันผิดนะครับอย่าไปดูมันนะครับฟังผมอย่างเดียวพอนะครับ เรอัลเบติสนะครับกับกรานาด้าเตะตีสามนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติเจ็ดนัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้ออกเสมอสองครั้งนะครับทีมเจ้าบ้านอ่าเรอัลเบติสเอาชนะไปสองครั้งอีกสามครั้งเป็นกรานาด้ากวาดไปนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการครับเรอัลเบติสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับฟอร์มกลางตารางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกรานาด้านะครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็หลังจากกลับมาจากโควิดก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ลำดับในตารางคะแนนลาลีก้านะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับในเว็บไม่มีเจ้าบ้านเรอัลเบติสอยู่อันดับที่สิบสามของตารางครับเตะไปแล้วยี่สิบแปดนัดมีสามสิบสามแต้มนะครับทีมเยือนกรานาด้านะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับเตะไปแล้วยี่สิบแปดนัดเท่ากันมีสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับวันนี้สามแต้มเนี่ยยังคงต้องการทั้งคู่โดยเบติสเนี่ยวันนี้ถ้าบวกอีกสามจะเป็นสามสิบหกนะครับจะขึ้นเป็นอันดับสิบเอ็ดแซงโอซาซูน่าทันทีในขณะที่ทีมเยือนนะครับกรานาด้านะครับวันนี้ถ้าเอาชนะได้นะครับจากสี่สิบเอ็ดจะเป็นสี่สิบสี่นะครับก็จะขึ้นไปแซงเป็นอันดับเจ็ดแซงบาเลนเซียนะครับกรานาด้าเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับกับประมาณสิบนัดที่เหลือเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ในพื้นที่ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็เรียกได้ว่าอันดับห้าอันดับหกนั้นรออยู่นะครับโมเมนตัมมันก็เลยออกไปทางว่าทีมเยือนเนี่ยต้องการสามแต้มมากกว่าเจ้าบ้านนั่นเองนะครับความพร้อมของทีมนะครับวันนี้เจ้าบ้านเรอัลเบติสยังคงขาดกองกลางตัวหลักคนเก่งนะครับในขณะที่ทีมเยือนกรานาด้ามีรอเช็คฟิตอยู่หนึ่งรายนะครับไม่ได้บาดเจ็บเยอะแยะอะไรด้วยนะครับสภาพความความพร้อมของทีมเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนค่อนข้างจะพร้อมและมีความสมบูรณ์มากกว่านะครับหลังจากปิดโควิดกันไปสักพักสถานการณ์ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วข้างต้นนะครับเรอัลเบติสเล่นนัดแรกไปเจอของแข็งอย่างเซบีย่านะครับโดนไป สองศูนย์ นะครับนัดนี้แม้ว่าเล่นในบ้านนะครับจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นแต่ก็เจอทีมที่ไม่ได้อ่อนเหมือนกันนะครับกรานาด้าครับอยู่อันดับหัวหัวตารางด้วยนะครับ ในขณะที่กรานาด้านะครับนัดแรกก็เอาชนะมานะครับค่อนข้างสวยงามนะครับนัดนี้แม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนแต่ยังคงต้องการสามแต้มโดยส่วนตัวผมมองว่า โมเมนตัมมันก็เลยอยู่ที่ทีมเยือนซะมากกว่านะครับคู่นี้มันก็เลยกลายเป็นบอลเบียดเบียดนะครับแล้วก็สถิติทางด้านทีมเยือนนั้นข่มทางอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับราคาเปิดออกมาเป็นทางด้านเรอัลเบติสเป็นฝ่ายต่อเริ่มที่ราคาเสมอปอปอ ขออภัยปอปอครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ ราคาที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าวันนี้ <laughs> ดูทรงผมว่ามันเป็นบอลเบียดๆนะแต่ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมผมมองว่าเบติสแม้ว่าจะเล่นในบ้านได้เปรียบแต่ว่าเขาปิดโควิดกันมาเขาเล่นกันแบบไม่มีเสียงเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเล่นบ้านใครก็ไม่มีประโยชน์นะครับมีแต่นักเตะกับกับเจ้าหน้าที่สนามเท่านั้นเองนะครับกรานาด้าต้องการสามแต้มนะครับสถิติเขาค่อนข้างจะข่มทางเบติสอยู่นิดหน่อยนะครับขณะที่เบติสแพ้ชนะเสมอไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าอยู่โซนกลางตารางค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับวันนี้นะครับแนะนำนะครับการเล่นวันนี้นะลงทุนนะครับผมแนะนำว่าอยู่บอลรองนะครับที่ราคาสัก ลองครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้นะครับดูที่น้ำแล้วก็พิจารณาเอานะครับว่าชอบอันไหนก็ใส่นั้นผมมองว่าคู่เนี้ย โอกาสน่าจะเป็นของทีมเยือนมากกว่านะครับที่คิดว่าบุกมาน่าจะแชร์แต้มได้ไม่น่าแพ้อย่างแย่แค่เสมอนะครับ แต่ถามว่าเบติสเล่นในบ้านมีโอกาสชนะไหมผมมองว่ามีนะครับแต่ว่าโอกาสแพ้ชนะเสมอมันผมมองว่ามันออกแบบเท่าๆกันนะครับเป็นบอลสามหน้าถ้าบอลสามหน้าอยู่บอลรองลุ้นสองหน้าดีกว่านะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากการขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำไว้และทำลิงก์ไว้แล้วนะครับสรุปนะครับแนะนำว่ารองกรานาด้าที่ครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับพิจารณาน้ำและเลือกเอาสกอร์ที่คาดผมคาดว่าคู่นี้น่าจะจบเสมอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ